สวัสดีค่ะ มาพบกันในช่องของ Beyond Healthy นะคะ วันนี้นะคะเราจะมาคุยกันเกี่ยวกับนะคะผลเสียของการไม่ใช้ครีมกันแดดนั่นเองนะคะ เพราะว่าหลายๆคนเป็นผู้หญิงนะคะก็ไม่ค่อยชอบทากันแดดนั่นเองนะ เดี๋ยววันนี้เรามาคุยนะคะ ผลเสียทั้ง ห้า ข้อเลยนะคะ ว่ามีอะไรบ้างนั่นเองรอติดตามได้เลยนะคะ ดูข้อแรกนะคะ ผิวหมองคล้ำ ผิวไม่สม่ำเสมอนะคะ ก็คือถ้าเราโดนแสงแดดมากๆ โดยที่ผิวของเรานะคะ ไม่มีกันแดดป้องกันเอาไว้เลยนั่นเองนะคะ ก็จะทำให้ผิวของเราหมองคล้ำได้เห็นอย่างชัดเจน เมื่อแสงแดดเข้าสู่ชั้นผิวแล้วไม่เจอครีมกันแดดป้องกันไว้เลยนะคะ ผิวของเราก็จะทำหน้าที่ปกป้องผิวของตัวเราเอง โดยการผลิตเม็ดสีเมลานินที่มากขึ้นนั่นเองนะคะ ก็เลยส่งผลให้ผิวของเราหมองคล้ำยิ่งขึ้นนั่นเอง และอีกผลเสียหนึ่งเลยที่ตามมาก็คือผิวของเรานะคะ ก็จะไม่สม่ำเสมอนั่นเองค่ะ มาดูข้อที่สองกันนะคะ เพิ่มริ้วรอยทำให้แก่ก่อนวัยนั่นเองนะคะ แสงแดดนะคะถือเป็นอีกตัวการหนึ่งนะคะ ที่ทำให้หน้าของเราแก่นะคะ แล้วก็มีริ้วรอยที่เพิ่มมากขึ้นนั่นเองนะคะ แล้วก็ ยู วี นะคะ เป็นตัวการหลักในการทำให้คอลลาเจนและอีลาสตินในผิวของเราลดลงนั่นเองนะคะ และจะทำให้ผิวของเรานะคะ เกิดความเหี่ยวย่นนะคะ ดังนั้นเองวิธีการแก้เลยนะคะ ก่อนที่เราจะออกไปเจอแสงแดดนะคะ แนะนำว่าให้ใช้ครีมกันแดดนะคะ หรือทาครีมกันแดดก่อนออกไปเจอแดดสัก สิบห้า นาทีนั่นเองค่ะ ข้อที่สามค่ะ ผิวไหม้เพราะเซลล์ผิวถูกทำลายนั่นเองนะคะ หากไม่ทาครีมกันแดดเลยนะคะ แล้วเราออกไปเจอแดดแบบแสงแดดแรงๆเป็นเวลานานเข้านะคะ ก็จะทำให้ผิวของเราเกิดความไหม้นั่นเองนะคะ ดังนั้นเองนะคะ ผิวของเราก็จะแดงไปเรื่อยๆ แล้วก็เกิดรอยไหม้รอยคล้ำนั่นเอง ดังนั้นเองนะคะ เราควรใช้ครีมกันแดดนะคะ ที่มี เอส พี เอฟ นะคะ ห้าสิบขึ้นไปนะคะ แล้วก็ต้องมี พี เอ ด้วยนะคะ เพื่อปกป้องผิวได้ดียิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ ข้อที่สี่นะคะ ฝ้ากระถามหานั่นเองนะคะ ยู วี ในแสงแดดของเรานะคะ เป็นตัวกระตุ้นเซลล์ผิวนะคะ แล้วก็เม็ดสีเมลานินนะคะ ให้ทำงานมากขึ้นนั่นเองนะคะ โดยเฉพาะช่วงหน้าร้อนนะคะ ของประเทศไทยเราจะส่งผลให้ผิวคล้ำขึ้นนะคะ แล้วก็เกิดฝ้ากระขึ้นได้นั่นเองนะคะ การโดนแดดนะคะ เป็นเวลานานสะสมสะสมนานเข้านะคะ โดยไม่มีการป้องกันเลย อาจเป็นปัจจัยกระตุ้นนะคะ ให้เกิดมะเร็งผิวหนังได้อีกด้วยนั่นเองค่ะ ข้อที่ห้าค่ะนะคะ เป็นมะเร็งผิวหนังได้นั่นเองนะ เขาบอกว่างานวิจัยนะคะ ที่หนึ่งจากออสเตรเลียในปี สองพันสิบเอ็ด นะคะ ได้บอกไว้ว่าคนอายุวัยนะคะ ยี่สิบห้า ปีถึง เจ็ดสิบห้า ปีนะ ที่ทาครีมกันแดดเป็นประจำนะคะ อย่างน้อยต่อเนื่องเป็นเวลา สิบ ปีนะคะ จะเป็นมะเร็งมีความเสี่ยงเป็นมะเร็งผิวหนังนะคะ ได้น้อยกว่าคนที่ไม่เคยทาครีมกันแดดเลยนั่นเองค่ะ จบแล้วนะคะเกี่ยวกับเกร็ดความรู้ดีๆนะคะ ผลเสียของการไม่ทาครีมกันแดดทั้ง ห้า ข้อนั่นเองนะคะ ใครเองที่ชอบนะคะ หรืออยากให้เปิ้ลทำคอนเทนต์ดีๆอะไรเกี่ยวกับเรื่องของกันแดดนะคะ ก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนั่นเอง เดี๋ยวเปิ้ลก็จะมาตอบมาอ่านดูนะคะ แล้วก็จะเลือกมาทำคอนเทนต์ดีๆให้กับทุกคนนั่นเองนะคะ แล้วก็วันนี้เองนะคะ ได้ความรู้ดีๆไปแล้วนะคะ ลองไปสรรหากันแดดดีๆใช้นะคะ แต่ตัวเปิ้ลเองนะ เปิ้ลเองก็ใช้กันแดด Total ของ Beyond Star นั่นเองนะ ซึ่งมี เอส พี เอฟ นะคะ ห้าสิบ พี เอ สามบวกเลยนะคะ สามารถปกป้องแดดได้ เจ็ดถึงแปด ชั่วโมงนั่นเอง แล้วเปิ้ลชอบตรงที่ว่าเป็นสูตรกันน้ำกันเหงื่อด้วยนะคะ ถ้าใครสนใจกันแดด Total นะคะ ก็สามารถนะคะทักเข้าไปในเพจได้เลยนะ เพจทาง Facebook ก็คือพิมพ์ไปว่า Beyond Healthy นะคะ แล้วก็ช่องทางอีกช่องทางหนึ่งที่ติดต่อได้เลยนะคะ ก็คือช่องทาง ไอ จี เพจนั่นเองนะคะ พิมพ์ไปว่า Beyond Healthy บี เค เค นั่นเองนะคะ เดี๋ยวเปิ้ลจะขึ้นให้ตรงนี้นะคะ ใครเองที่สนใจนะคะ ก็สามารถทักไปหาแอดมินในเพจได้เลย หรือเข้าไปดูข้อมูลในเพจได้เลยนั่นเองเนาะ ก็สำหรับวันนี้นะคะ ก็อย่าลืมนะคะ กดไลค์ กด Subscribe นะคะ แล้วก็คอมเมนต์ใต้คลิปไว้ได้เลยนะ แล้วเดี๋ยวยังไงคลิปหน้าจะมาทำคอนเทนต์ดีๆให้กันอีกนั่นเอง แล้วก็เจอกันใหม่นะคะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย